พวกเราอะอยากจะซ่อมชีวิตส่วนหน้าเราไม่อยากหรอกที่แบบว่าเก็บตังค์ไปบริหารแล้วสิ้นปีแล้วค่อยไปออกโบนัสอะกูอยากได้ดูทีวีเดือนเนี้ยจ่ายตังค์เลยได้ไหม คือลูกค้าโทรมาแบบจะซื้อเฟเฟ่จะซื้อเฟเฟ่จนเราอ่ะดันราคาขึ้นไปเป็นแบบจาก ห้าหมื่น เป็น แปดหมื่น เป็นแสนหนึ่งแสนสองเป็นแสนห้าเป็นแสนแปดคลิปละหนึ่งล้านบาทอะ แต่ที่ทำให้เหลืองที่สุดอะคือตอนเราขึ้นรถตู้แล้วแม่งมีคนถือป้ายไฟแล้ววิ่งตามถือธงเฟเฟ่แล้วแบบพี่พี่เฟเฟ่อะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งตามรถตู้อะคือแบบโอ้โหเหี้ยพวกเราแม่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แต่พอมันผ่านมาสัก สามสี่ ปี ห้า ปีเนี่ยโซเชียลมีเดีย YouTube เนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปจากปกติลูกค้าจะแบบได้ครับเดี๋ยวโอนตังค์ให้เลยทำได้เลยลูกค้าเริ่มหายจากเพื่อนที่เคยเจอกันทุกวันเริ่มเบื่อหน้ากันแล้วแล้วเราก็เริ่มคุยกันว่า ไปตอนนี้ไหม ที่มาที่ไปของการเป็นเฟเฟ่ก็คือไปรวมตัวห่วยอะที่รามคำแหงแต่ละคนก็เอ็นไม่ติดกันมาแต่ละคนบ้านก็ไม่ค่อยมีกันมามาเจอมาสนิทกันเพราะว่าทำงานอีเวนต์แล้วเจอกันพอทำงานอีเวนต์เป็น staff อะเฮ้ยเรียนที่ไหนวะเรียนมอรามปีเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็ปีเดียวกันปีเดียวกันเจอกันอะไรเงี้ยปีห้าสี่ไอ้น้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยที่แบบทำอะไรไม่ได้เลยบ้านผมอยู่มีนบุรีเขาเรียกว่าอะไรประกาศว่าแบบมีนบุรีจะผันน้ำมาทางสุวินทวงศ์ฉะเชิงเทรานะรีบเตรียมอพยพของขึ้นขึ้นของขึ้นชั้นสองอะไรเงี้ยก็เลยรีบเรียกโทรเพื่อนๆพวกนั้นนะว่าเฮ้ยมาช่วยกูยกของหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขตบอกว่าน้ำจะท่วมชั้นล่างกูแล้วอะไรเงี้ยนั่นแหละก็เลยเป็นจุดรวมตัวการทำคลิปแรกรวมตังกันคนละห้าสิบบาทจำได้เลยตอนนั้นตกงานตังก็ไม่ค่อยมีต้ามันคิดคอนเทนต์ว่าเราทำสักสอง อี พี แล้วไหนไหนๆเราเจอกันสักทีรวมตัวกันครั้งใหญ่อะไรเงี้ยกินพริกกับยิงพลุก็คือกินพริกเข้าไปดับเผ็ดยังไงกับอีกอันนึงซื้อพลุมาแล้วหาอะไรกั้นว่าอะไรกั้นพลุได้เออพลุมันสวยดีพริกเนี่ยมันเผ็ดคนไทยเก็ตว่ามันเผ็ดคนไทยก็อยากรู้ว่ามันกินยังไงแล้วมันก็ตลกดีเวลาเราเผ็ดอะไรเงี้ยก็คิดมาก็เลยเป็น อี พี แรกกับ อี พี สอง ทำคลิปลงไปก็ไม่รู้ว่าดังหรือเปล่าก็มีคนดูห้าสิบคนอะไรเงี้ยอาทิตย์แรกคนดูร้อยคนก็เป็นเพื่อนกันอะไอ้ห้าสิบคนดูสองครั้งก็แบบเพื่อนกันอะไรเงี้ยก็ทิ้งเวลาไปประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก็ไปทำงานต่อพอกลับมาดูสักเดือนนึงเฮ้ยมีคนดู ห้าพัน ว่ะผ่านไปประมาณอีกสักสองอาทิตย์กลับมาดู ห้าหมื่น เว้ยปิดราชมังปิดราชมังมาดูเราเฮ้ยเราแม่งสุดยอดคือสมัยก่อนเนี่ยห้าหมื่นเนี่ยมันเหมือนได้หนึ่งล้านวิวอ่ะเออเพราะว่าคนมันยังเข้ามาน้อยอยู่อะไรเงี้ย สามปีจากเฟเฟ่นะมันจะค่อยๆโตมาเนอะปีแรกมันก็จะช้าๆปีที่สองมันก็จะมีวิวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราก็เอาวิวกับคนติดตามอ่ะไปเรียกราคาสปอนเซอร์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจาก สามหมื่น จาก ห้าหมื่น เป็น แปดหมื่นเป็นแสนหนึ่งแสนสองเป็นแสนห้าเป็นแสนแปดเป็นสองแสนอะไรเงี้ยจนจำได้ว่างานมันเยอะจัดอะเราทำไม่ทันอะคือลูกค้าโทรมาแบบจะซื้อเฟเฟ่จะซื้อเฟเฟ่จนเราอะดันราคาขึ้นไปเป็นแบบคลิปละหนึ่งล้านบาทอะผมทำหนึ่งคลิปหนึ่งล้านครับพี่อะไรเงี้ยถ้าพี่โอเคผมก็โอเคครับอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆอยากจะปฏิเสธอะเพราะว่ามันแน่นมากอะก็มีเอาจำได้ว่าช่วงพีคก็ประมาณสักแปดแสนเก้าแสนล้านหนึ่งเนี่ยมีแน่นอนที่บอกอะเป็นคนแบบเหมือนแบบเรียกว่าติดลบ ไม่รู้นะพวกเราเรียกกันเองว่าพวกเราอะชีวิตติดลบมาจ่ายตังค์เลยได้ไหม เออเดือนเนี้ย ได้ตังค์มาเท่าไหร่จ่ายตอนเท่านั้นเลยจ่ายให้หมดไปเลยแล้วก็มาเริ่มใหม่คนก็มาจ้างใหม่ก็เริ่มใหม่อะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้เก็บกองกลางหรือการบริหารจัดการหรือเผื่อฉุกเฉินหรือเผื่อเฟลอะไรสักอย่างเพราะตอนนั้นมันก็มีแต่ขาขึ้นอะได้ตังค์มาก็แบ่งกันได้ตังค์มาก็แบ่งกัน ช่วงจุดพีคนั่นแหละประมาณปีที่สามปีที่สี่เจ็บตัวมาสักพักหนึ่งแล้วจนแบบว่าเราจะเจ็บตัวอย่างนี้อีกนานแค่ไหนวะอะไรเงี้ยอาทิตย์แรกยังไม่หายอาทิตย์ที่สี่แม่งแผลมาอีกแล้วมันอาจจะเข้าคำถามนั้นว่าแล้วเราจะไปไหนต่อเราจะไปยังไงต่อตลาดตอนนั้นมันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเด็กๆก็อยากมาเป็น YouTube แบบเราเราเริ่มทำให้เห็นว่าคนหน้าตาบ้านๆก็สามารถเป็นยูทูบเบอร์ได้ได้ตังค์ได้มีชื่อเสียงได้มีสปอนเซอร์เข้าประสบความสำเร็จพี่ๆผู้ใหญ่ในวงการที่เขาบอกว่าพวกพี่ตัวใหญ่กว่าจะขยับได้อะอีกนานเขาเริ่มขยับลงมาแล้วดารามีชื่อเสียงเริ่ม พูดจาภาษาเพื่อนกันแล้วจากปกติเขาแบบครับมีลุคแต่งตัวดูดีเริ่มมีความบ้านๆแล้วแล้วเพราะว่าเราทำให้เห็นไม่รู้ว่าเราหรือเปล่านะแต่เหมือนโซเชียลมันเริ่มเริ่มเข้าถึงได้ง่ายขึ้นเริ่มมีความสามัญชนมากขึ้นเริ่มมีความ friendly มากขึ้นไม่ได้เป็นทางการมากขนาดจ๋าๆแล้วการโฆษณาหรือการได้สปอนเซอร์ไม่ต้องจ๋าแล้วลูกค้า เขามีตังค์เท่าเดิม สมมุติว่าเขามีตังค์หนึ่งล้านบาทเท่าเดิมเขาจะอยากได้หนึ่งล้านวิวเนี่ยจ้างเฟเฟ่เนี่ยได้หนึ่งล้านวิวแน่นอนแต่พอมันผ่านมาสัก สาม สี่ ปี ห้า ปีเนี่ยโซเชียลมีเดีย YouTube เนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปคนที่มีคนติดตามน้อยก็มีวิวเยอะสมมุติว่ามีวิวสัก หนึ่งแสนวิวมีคนติดตามสักหลักหมื่นคนคนคนนี้รับสปอนเซอร์แค่ สามหมื่น บาทเหมือนตอนเราเริ่มต้นอ่ะ สามหมื่น บาทได้ หนึ่งแสนวิวแล้วก็มี สามหมื่น บาทอีกหลายๆเจ้าที่ได้ หนึ่งแสนวิวแยกจ่ายดีกว่าเจ้าละแสนเจ้าละแสนเจ้าละแสนแต่สุดท้ายพอมันรวม total all มันได้วิวเยอะกว่าเฟเฟ่ก็เลยเป็นที่มาของเราก็เริ่มลงอันนั้นแหละคือจุดพลิกผันเลยคือ ลูกค้าจ่ายตังค์น้อยลง แล้ววันหนึ่งที่ตังค์มันไม่ได้เท่าเดิมไม่เท่าหนึ่งล้านบาทสมมุติว่าเราทำได้สูงสุดเจ็ดตัวต่อเดือนเราได้ เจ็ดแสน บาทแปลว่าเราต้องลดเงินเดือนเราถึงจะอยู่ได้ แล้วเราก็มาคุยกับเพื่อนไอ้เหี้ยมึงลดเงินเดือนหน่อยได้ปะวะตอนนี้รายรับมันเข้ามาไม่พอ เพื่อนก็บอก มึงไปคุยกับแบงค์ให้หน่อยดิค่าบ้านบอกให้ ให้ให้ให้ลดค่าค่าค่าผ่อนบ้านหน่อยมันไม่ได้ไงพอมันไม่ได้เนี่ยเราจะทำไงล่ะตอนนี้เราก็เริ่มแบบเริ่มเฟลแล้วเริ่มแบบต้องหาทางออกดิ้นรนแล้วเพิ่มราคา คลิปเข้าไปหรือเราจะทำหนักขึ้นนะมันต้องคิดเยอะแล้วความไม่สนุกในการทำงานเนี่ยเริ่มมาละความเฟลของการทำงานเนี่ยเริ่มมาละความที่วันจันทร์ไม่อยากตื่นไปทำงานเนี่ยเริ่มมาจากปกติบริษัทของตัวเองโคตรชิลจะไปตอนไหนก็ได้ทำงานกับเพื่อนเริ่มไม่ชิลละทุกอย่างเริ่มมีความรู้สึกว่า ไม่ชิลอ่ะ มันฟิตอ่ะมันวิ่งอ่ะเราทนมาประมาณ สองถึงสาม ปีอ่ะปรับองค์กรมาหลายๆปีประมาณ สองถึงสาม ปีเลยนะคิดว่ามันไม่ควรจะไปต่อด้วยปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในตัวเองปัจจัยภายนอกธุรกิจที่มันเปลี่ยนไปเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้เราไม่สามารถอยู่รวมกันได้ละเราไม่สามารถหาตังค์หนึ่งล้านได้ละจิตใจภายในเริ่มไม่อยากมาทำงานแล้วแม่งไม่สนุกแล้วคนอื่นเริ่มมี passion ของตัวเองแล้วเพราะเราทำงานทุกวันเราวิ่งเพื่อหาตังค์จากเพื่อนที่เคยเจอกันทุกวันเริ่มเบื่อหน้ากันแล้วแล้วเราก็เริ่มคุยกันว่า ไปตอนนี้ไหม ไปตอนนี้ดีกว่าไปตอนแก่นะอะไรเงี้ยเรายังพอมีชื่ออยู่นะจริงๆมันเป็นความเฟลนะคือถ้าพูดง่ายๆคือบริษัทเจ๊ง รายรับน้อยกว่ารายจ่ายรายจ่ายเยอะกว่าบริษัทเจ๊งไปต่อไม่ได้ก็เลยคิดว่า เราต้องแยกกันตอนนี้แล้วเดี๋ยวเราจะตายกันหมดถ้าเราอยู่เฟ่ๆต่อ แต่ถ้าเรามีชื่อตอนนี้หรือเราอยากทำอะไรของตัวเองทำคลิปเปิดช่องใหม่มีคนตามไป ลูกค้ายังจ่ายเรา หนึ่งแสน บาทเหมือนเดิมถูกปะเพราะตลาดเขาจ่าย หนึ่งแสน บาทถ้าเราไปอยู่คนเดียวเนี่ยเราจะได้ตังค์เท่าเดิมนะเว้ยถ้ามีลูกค้ามาจ้างเราทำคลิปอะแล้วเราก็เห็นว่าเด็กๆมันยังทำได้เลยเราเป็นรุ่นใหญ่ทำมาสิบปีทำไมเราจะทำช่อง YouTube ไม่ได้วะอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่ามันฟุกหรือสุดท้ายอ่ะ ด้วยมันเป็น นิสัยของเราแล้วก็มันอาจจะเป็น ดี เอ็น เอ ของแก๊งเราพอย้อนกลับมา มันเป็นกลยุทธ์ได้ มันเป็น key success ได้มันเหมือนตกงานอ่ะเราจะทำอาชีพใหม่คืออะไรแล้วเราก็ไม่ได้อยากทำช่องละ เราก็เลยมาหาความชอบใหม่แต่จริงๆก็ไม่ถึงกับความชอบอะแต่มันต้องทำแล้วอะอาชีพอะไรสักอาชีพมันเหมือนเราต้องหาแล้วอะก็เลยคิดว่าอ๋อต้นไม้มั้งที่เราชอบอะไรเงี้ยขายไม่ได้ อะไรเงี้ยอย่างน้อยเราก็มีกินเองเอาวะทางเนี้ยแล้วเราก็ชอบต้นไม้ด้วยทางเนี้ยได้วะแล้วเราก็เห็นโอกาสว่าแบบเราเคยซื้อต้นไม้ซื้อมาขายไปเราซื้อป้าคนนี้ ในราคาถูกๆแล้วเรามาเห็นตลาดข้างบ้านเราทำไมขายแพงจังวะอย่างนี้ถ้าเราไปซื้อป้าแล้วเรามาขายเองเราก็ขายได้เราก็เหมือนเราไปหาความรู้เพิ่มเราจะเจอจริตของตัวเองว่าเราน่าจะเก่งตรงไหน แล้วเราก็เอาความเก่งของเราเหมือนที่นี่พวกเราเป็นคนสาย production อยู่แล้วมารวมตัวกัน แล้วก็ไปทำคลิปอะตอนเป็นเฟ่ๆมันก็เหมือนเราเอาความเก่งของเราเวลาไปหาเพื่อนๆพี่ๆเกษตรไปเรียนเพิ่มเขาจะถามว่า เจมทำอะไรมาเจมมีที่เจมมีไร่ยังแล้วเราก็บอกว่า อ๋อผมไม่มีครับผม ผมเป็น Youtuber มาครับ Youtuber แกทำช่องอะไรวะพี่ไม่เคยเห็นหน้าพวกลุงลุงป้าป้าชื่อเฟเฟ่ครับโอ้โหเฟเฟ่เหรออะไรเงี้ยมีคนติดตามเท่าไหร่อ๋อสามล้านเฮ้ยสามล้านสี่ล้านเลยเหรอ เฮ้ยงี้มาช่วยขายหน่อยดิเราก็เริ่มรู้ว่าอ๋อ เราก็สามารถขายของเกษตรได้เราเคยขายมาหมดแล้วขนมนมเนยอะไรสปอนเซอร์ที่เข้ามากางเกงยีนก็เคยขายแล้วเรามาขายเกษตรบ้างดีกว่า ลึกๆอ่ะมันไม่ถึงกับแบบว่ารู้สึกว่าแพ้เพราะว่าพวกเราชอบคิดตัวเองว่าพวกเราเป็นคนห่วย แต่ถามว่าลึกๆจริงๆอ่ะว่าแบบเพราะเราเคยประสบความสำเร็จเราได้เคยตังค์เยอะมาแล้ววันหนึ่งเรา ไม่มีตังค์หรือตังค์น้อยลงมันมีความรู้สึกว่าแบบ ห่วยจังวะเฟลจังวะมันมีอยู่แล้วคนเรามันมีอยู่แล้วว่าแบบห่วยเฟลอ่ะแต่สุดท้ายมันมันต้องไปต่อมันต้องขับเคลื่อนเวลาเราท้อเราเฟลอ่ะสิ่งที่ขับเคลื่อนมันก็คือความฮึบอ่ะเราคิดว่า มนุษย์แม่งเป็น สัตว์ที่ เอาตัวรอดได้อะเออมันมีวิวัฒนาการการเอาตัวรอดไม่ว่าจะวิกฤตอะไรอะเดี๋ยวมันก็จะมีลู่ทางให้เราเอาตัวรอดได้ถ้าเราไม่ขี้เกียจไม่รู้ว่าเรียกว่า key success หรือเปล่ามันก็คือมีอยู่อย่างคือต้องหาความหลงใหลความชอบหรือที่เขาเรียกว่า passion เนี่ยให้ได้ว่าเราอยากทำอะไรอยากทำมันจริงหรือเปล่าอย่างที่สองคือ ถ้าอยากทำมันแล้วมันยากเนี่ยเราต้องไปหาความรู้เพิ่มเพิ่มทุกคนชอบบอกว่าเจ๊งในกระดาษก่อนก่อนเจ๊งในชีวิตจริงอย่างที่สามคือวางแผนไม่ให้เจ๊งหรือหาทางออกของมันหาแผนสองของมันอะไรเงี้ย สุดท้ายก็คืออันที่สี่ก็คือ action ลงมือทำมันมีฝันถ้าไม่รู้ไปหาความรู้เพิ่มพอได้ความรู้มาเยอะมากพอเจ๊งยังไงให้เจ็บน้อยที่สุดหรือถ้ารอดยังไงรอดให้ดีที่สุดจริงๆก็ไม่ไม่กล้าแบบ กล้าบอกใครนะเพราะว่าแต่ละคน บริบทชีวิตก็ไม่เหมือนกันต้นทุนก็ไม่เหมือนกันตังในกระเป๋าก็ไม่เท่ากันความรู้ก็ไม่เท่ากันอะไรเงี้ยบางอย่างเราก็ไม่มีความรู้ทางด้านเกษตรบางอย่างเราก็ไม่มีความรู้ทางด้านโซเชียลมีเดียแล้วที่ผ่านมาได้คือ มันต้องฮึบอะ ฮึบทำมัน วางแผนให้ดี หาความรู้เพิ่มไม่ได้อะมนุษย์มันจะหาวิธีการเอาตัวรอดเองมันจะเห็นโอกาสเองทุกวิกฤตมันจะมีโอกาสอยู่ที่เรามองเห็นหรือไม่มองเห็นอะไรเงี้ย